ค่ะพระอาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุครับ
ค่ะมื้อนี้มาฮอดมาถึงพระอาจารย์คิดฮอดคิดถึงห้วยหินแหบ
อืม
ค่ะ ซาใจอยากมาดูๆพุ่นเนี่ยอาจารย์คันบ่ว่าไก่เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ย อันโพนพิสัยกลับมานี่บ่ได้ไกล
บัดหาล้อลองคือไก่แท้พระอาจารย์
มา มามื้อนี้น่ะ พระอาจารย์อยู่มื้ออื่นก็ส่ำนี้ก็กลับมาแล้วประมาณเที่ยงๆพระอาจารย์ก็กลับ
โอ้ ค่ะ
แต่ว่า13น่ะไม่อยู่
อืม
13ไปอำนาจเจริญไป อำนาจเจริญไปอันยโสธร
ค่ะแสดงว่ามื้อนี้บุญหลายสายยาวพระอาจารย์ตั้งใจในเว้ามันกันในรถอยู่ว่าบ่ได้นัดพระอาจารย์มาแบบจู่โจมคันบุญหลายให้พ่อพระอาจารย์เด้อว่าซั่นเจ้าค่ะ
อืม เอาก็มาพอแล้วเนาะ
ค่ะแสดงว่าบุญสิหลายสายสิยาวอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับสาธุ
ค่ะพระอาจารย์กำลังเฮ็ดหยังอยู่ค่ะ
กำลังเลือก
อืม
เครื่องประดับที่แกะเอาออกจาก องค์ปู่ศรีสุโธรูปปั้นศรีสุโธกับปู่ย่าศรีปทุมมาองค์กรอันเครื่องประดับชุดเก่า
ค่ะ
เอาไปให้โยมพรไปประดับพญานาคที่จะสร้าง
โอสาธุเจ้าค่ะอาจารย์สาธุ
อันนี้จะเป็นเครื่องทรงของปู่อันนี้นะเครื่องประดับของปู่เครื่องประดับของปู่จะเป็นสีเขียว
ค่ะ ค่ะ
เวลาคันเฮาสิแงะซุมนี้ออกน่ะ ให้เรา ให้มันตากแดดซะก่อน
อืมค่ะ
เพราะว่าซุมนี้อันมันเป็นกาวเห็นบ่เนี่ย
ค่ะอืม
แล้วเราก็ เวลาเราติดมันจังบ่พองหลาย
อืม
หรือไม่ก็เอาอันเอาค่อยๆเอามีดแง่ๆออก
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นกาวอีพ็อกซี่
ค่ะ
เอาให้ไปติดองค์พญานาคที่กำลังสร้างเพื่อความเป็นสิริมงคล
สาธุเจ้าค่ะสาธุ
รับญาณบารมีของเพิ่นไป
ค่ะ
เผอิญเป็นอยากเอาออกมาได้มื้อนี้มีเพราะว่ามื้อเช้านี่มีอัน
อืม
โยมคนหนึ่งเพิ่นปู่กับย่าเพิ่นให้มาหาอยู่นี่คือกัน
ค่ะ
ว่าให้มาเอาของอยู่วัดจักสิได้หยัง
อืม ค่ะ
เพิ่นก็ได้กำไลของปู่กับย่าไป
โอ้เจ้าค่ะ
ก็แสดงว่าอันนี้ออกมาก็มาเตรียมถ่าโยมมันโยมพร
โอ
เพิ่นเต้รียมให้เอาไปไว้ใส่เวลาพญานาคอยู่พุ่นแล้วจะได้มีเครื่องประดับให้เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เป็นมงคลเด้นี่นะ
ค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ตั้งแต่พระอาจารย์ปั้นใหม่ๆปี64
ค่ะ
ปลายปี64นอกจากมาหาพระอาจารย์แล้วมีหยังแหน่มื้อนี้
ค่ะตั้งใจเลยค่ะพระอาจารย์ตั้งใจมาหาเลยเป็นขึ้นฮอดเป็นอยากมาหาอยากมากราบมาไหว้ขอพรปู่ย่านี่แหละค่ะอาจารย์
บ่ บ่แม่นปู่ย่าจมหาบ่
บ่สงสัยเจ้าค่ะ
<laughs> มาแล้วก็โอ้ มันเอาออกได้แค่นี้
อืม
ถ้าเฮากวาดลงไปลึกแล้วมันสินั่น
ค่ะ
เอาละตามสบายเด้อ มาแล้วก็ให้มีโชคมีลาภ
ค่ะ
ขอเอา
ค่ะ
ขอเบิกโชคเอา
ค่ะ
อาจารย์ก็ จับแนวทางให้ญาติโยมอยู่ในกลุ่มคู่มือล่ะ
ค่ะ
ให้ฟรีบ่ได้ให้มีบ่ได้คิดบ่ได้เสียเงินดอก
ค่ะ ค่ะสำหรับกลุ่มของพระอาจารย์เขาฟรีเด้อค่ะพี่น้องเด้อกลุ่มฟรีเนาะค่ะบัวบงกฎเนาะค่ะอาจารย์เนาะ ทางเพจทางเฟซเนาะ
ต้ องขอเป็นหมู่ในเฟซก่อน
อ๋อขอเป็นเพื่อนในเฟซก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
บ่มีแล้วก็อันบ่ต้องห่วงเพราะว่าบ่มีปักลิงก์ปักหมุดอันการพนัน
ค่ะ
ของเราให้แค่แนวทางเล่นม่วนๆจ่อยๆซื้อพอได้ค่าปลาทูคือว่าล่ะ
เออ ค่ะเพื่อได้ค่าอันปลาทูเนาะอาจารย์เนาะ
เพราะว่าคันเฮานั้นหลายก็เขาสิว่าเฮางมงาย
ค่ะ
เขาก็สิว่าเฮามอมเมาอีกเดี๋ยวเป็นเรื่องอีก
ค่ะมอม ค่ะ
เดี๋ยวก็สิอยู่ มื้อนี้ จุดธูปแล้วแม่นบ่
ค่ะ
จุดแล้วขอแล้ว
ค่ะขอแล้วค่ะพระอาจารย์ ก็สิสุภาพรวยขอหยังนี่ขอเลขเล่ามานี่ ค่ะส่วนเลขใหญ่ได้บ่นี่ เลขใหญ่มีคนมาขอไปพระอาจารย์
เลขไงวันที่14พระเจ้าสิบวงสรวง เบิกเนตรองค์ปู่เวสสุวรรณ
โอ้ค่ะ
น้องโบสุมาลินจะมาลำให้
โอ้น้องโบสิมาลำนะคะเนาะวันที่14เด้อค่ะพระ
14นี่แหละตอนเช้า 9:30 วันที่14
ค่ะ
9:30จะบวงสรวงองค์ปู่เวส
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ปั้นมายังบ่ได้ทำพิธีบวงสรวงเพิ่นอยู่
ค่ะ
ยังบ่ได้เฮ็ดพิธีเปิดเป็นทางการ พอดี มีอาจารย์เพิ่นมาจากกรุงเทพเพิ่นสิมาเฮ็ดพิธีให้
ค่ะ
ก็เลยสิได้บวงสรวงซะ
ค่ะ แต่มายามใดบ่ผิดหวังจักเทื่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ่ลาวก็น้อยก็คือเป๊ะเป๊ะเลยเด้อค่ะ
อัน นี้ก็จะเป็นเครื่องประดับ
ค่ะอืม
อันนี้เอามาจากตรงหน้าอกของปู่
ค่ะ
นี่อาจารย์แกะออกเห็นบ่
ค่ะ ค่ะอืม
แต่จะเหลือแค่หัวเข็มขัดกับตรงนั้นแต่เก่าจะปิดไว้หม่องนี้
อืม
แต่ก่อนจะอยู่ตรงนี้นี่
ค่ะ
ไปตามข้างใน
ค่ะ
ตอนนี้เราเอาออก เหลือไว้แค่หัวเข็มขัดกับตรงนี้
ค่ะ อืม ค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เอาออกจากหญ้านี่นะ
อืม
เอาออกจากหญ้า
โอ้ค่ะสาธุ
เวลาติดเราใส่กาวอีพ็อกซี่เลย
อืมค่ะ
กาวอีพ็อกซี่แบบนี้
โอ้สร้างนั้นอาจจะติดเป็นเนาะอาจารย์เนาะ
เป็นเราก็บอกว่าเราสิประดับจั่งใดนี่
ค่ะอ๋อ
กาวอีพ็อกซี่เวลาเราเฮ็ดเป็นชิ้นงานแล้ว
ค่ะ
หลังจากลงสีแล้วเราจึงติด
ค่ะ นี่ออกจากองค์ย่าเพิ่นสิเอาไปเตรียมท่าองค์ย่าว่าองค์ย่าก็อยากไปอยู่นำอาจารย์
ปู่ก็
บอกว่าให้แล้วปู่ก่อนเด้อ
แบบคันยังบ่แล้วก็ติดไปโลดหม้องประดับเอา
ค่ะ ค่ะ
บารมีเพิ่นอยู่ในนั่นแหละ
ค่ะสาธุสาธุ
อันนี้สิถวายพระเพิ่นเอาไปติดมันอุณาโลม
อุณโลมโอ้คืองามแต่อาจารย์มาขอส้มบารมีนะอาจารย์
อันนี้แกะออกจากองค์ใหญ่ อันนี้แกะออกจากองค์ใหญ่
ค่ะ ค่ะโอ้สาธุสาธุค่ะอุณโรมนะคะพี่น้องเด้ออุณาโรมเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ อันนี้ต้องเป็นพระองค์ใหญ่ประมาณสัก หน้าตัก40 นิ้ว50 นิ้วขึ้น
ค่ะ
เห็นงามเนาะ
จังสิจังนั้น แกะออกจากองค์นะ แกะออกจากหลวงพ่อท่านใจ
ค่ะ
ค่ะโอ้
อ๋อพี่น้องคะส่องเบิ่งคักๆเด้อนี่ค่ะผู้โชคดี
ค่ะแม่พรก็ขอเลขรัฐบาลไทยฝากตอนเด้อค่ะ FC ค่ะ
สามตัว สามตัวแล้วเนาะยาเนาะจะได้เฮ็ดองค์ยาน้ำต่อแล้วเด้อองค์ปู่แล้วจะเอาองค์ยาต่อ
แม่ เมื่อเช้านี้จับไป ออกอยู่บ่เนาะเมื่อเช้า609กับ
โอ้
เอา
80
โห
ได้ยัง
ตัวที่ไปขอเลยนะ
3720เนาะค่ะ
ค่ะ
37กับ20
ขอได้พี่น้องเด้อ
37อ๋อ37กับ20
ค่ะ
จ้ะ
เนาะ
ชัดเจน
ชัดเจนนะคะพี่น้องเด้อรวยๆเด้อสิได้ปั้นองค์ปู่แล้วก็สิได้ต่อองค์ย่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบารมีนะคะขององค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะไปซอยเฮ็ดซอยสร้างนะคะพี่น้องเด้อเอาเฮงๆปังๆค่ะพี่น้องค่ะ
นี่อัน เพจของโยม พรพารวยบ่
ค่ะ YouTube ค่ะอาจารย์
YouTube ของพรพารวยเพิ่นมาร่วมบุญ400
ค่ะ
บาทเพื่อทำโรงทาน
จ้ะ
เจ้าค่ะ
โรงทานงานพระราชทานเพลิงศพของพระครูเพิ่นอยู่อันอยู่บึงโขงหลงมืออื่น ขอบุญอานิสงส์ ที่ YouTube ช่อง YouTube ของโยมพรพารวยทำบุญนี้ขอบุญนี้จงสำเร็จไปถึงองค์พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา พร้อมชาวเมืองบางบทลับแลลูกหลานบริวารนาคนาคีทุกตน องค์พ่อปู่เวสสุวรรณ และก็พระแม่ธรณีพระโพธิสัตว์กวนอิม ดวงเทพทั้งหลายที่ยืนอยู่นี่จงมารับอกุศลผลบุญที่โยมพรพร้อม ลูกแล้วก็ทุกคนได้อุทิศให้เป็นนี้ขอบุญกุศลนี้จงส่งผลให้ YouTube ช่องเพจพรพารวยไปจับเลขใส่ก็ให้มานให้ถือสาธุให้ได้ตรงๆสาธุสาธุ
สาธ
300
ุ
ได้ไข่เกือบ3แผงกว่าได้เนี่ย
สาธุ
แผงหนึ่งก็130 บาท2แผงก็260ได้เกือบ3แผง พระอาจารย์ใส่ไข่เบอร์2คนเด้เบอร์1เบอร์ 2เบอร์2เบอร์1มันใหญ่โพด
ค่ะ
เบอร์3เบอร์3ก็บ่ได้มันน้อยโพด เวลาเฮาหยอดลง ขึ้นนิ้วมาแล้วติดนิ้วมาแล้ว เอา950
นั่น
อันนั้น960ตัวนั้นเห็นบ่
ค่ะเออ สองอันนั้นจ้ะ
20ก็20 2กับ2กับ 5 950
ค่ะ ค่ะ
905
ค่ะ เออค่ะโอ้สาธุสาธุค่ะตรงกันกับเลขผู้ลงคนนี่คือสิรักดีใจอยู่ดอกนะ
เห็นบ่
ค่ะสาธุ
0ย้ำอีก
ย้ำอีกนะอาจารย์เนาะโอ
โอ้
ค่ะเป็นเลขที่สวยงามค่ะ
้
โอ้สาธุนะอาจารย์เนาะ
ขนลุกเลย
ขนาดคนละสีผมก็ยังมาได้50อีกคือเก่าอยู่
จ้ะ
ค่ะสาธุสาธ
ฟ้า
อันนี้คือ
ุ